ทำอย่างไรใจถึงใส การคิดดี พูดดี ทำดี ทำให้ใจใส คิดดี คือการคิดในทางที่ถูกต้อง ซื่อสัตย์ สุจริต เป็นความคิดที่ทำให้ใจเป็นสุข เบิกบาน มีกำลังใจ พูดดี คือการพูดแต่สิ่งดีๆ พูดในสิ่งที่ถูกต้องด้วยน้ำเสียงที่ไพเราะ น่าฟัง ใช้คำพูดที่สุภาพ เป็นการพูดที่ทำให้คนฟังฟังแล้วรู้สึกสบายใจ ทำดี คือการกระทำที่เป็นประโยชน์ต่อตนเอง ต่อครอบครัว ต่อผู้อื่น เป็นสิ่งที่ทำแล้วเป็นผลดี ไม่เบียดเบียนตนเองและคนรอบข้าง สมาธิแบบที่ทำให้ใจใส การทำสมาธิแบบกำหนดลมหายใจ การทำสมาธิแบบเพ่งกสิณไฟ โยคะ แล้วอะไรคือสมาธิในแบบที่ถูกต้อง สมาธิที่ทำให้เราหลุดพ้น เรามาไขความลับในห้องต่อไปกันค่ะ